เนื่องจากว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นติดประชุมเพราะฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหมู่เฮามวนมวนๆแล่นมวนมวนๆอย่าตีอย่าขากันเด้อค่ะ
แล้วการโชว์ครั้งนี้รับบริจาคนะครับ เป็นโชว์รับบริจาครุ่นทร42นะครับ ขอบคุณกับเพื่อนแขกกับเพื่อนเอ็มนะครับที่ร่วมโชว์ครั้งนี้นะครับ ใครมีจิตศรัทธาและร่วมทำบุญกับรุ่น42นะครับขอเชิญเทใส่กล่องเลยนะครับ
เป็นผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านดีละค่ะเป็นเมียผู้นำหมู่บ้านมาสร้างโครงการด้านพัฒนาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาให้ฉันละค่ะมาเป็นตัวแทนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ฉันเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านก็ฉันเมียสำคัญในหมู่บ้านของแดนออกมาผู้ใหญ่บ้านของแดนออกมาผู้ใหญ่บ้านของแดนฉันจะเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านฉันจะเป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีเพื่อนๆรุ่น42นะคะ
โอ้ยพี่การหนังสือดีเด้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 อเมียผู้ใหญ่บ้าน เสียงต่ำฟังดูเสียงหมูบรรเลงเพลงของ เสียงลำของเอาฟังหู เสียงลำของเอาฟังหู ฟังดูลำยั่วใจเมียผู้ใหญ่ละคนมาอยู่ฟังเจ้าสีสีต่างๆเจ้าสีสีต่างๆใครอยากมาเจอกันนะ จังใดละจังใดก็ได้จังใดละจังใดก็ได้ไผตกลงอยากลงเกี่ยวอยากบ่เกี่ยวเมียผู้ใหญ่บ้านวันนี้ที่ทหารมาถึงมาหมู่บ้าน เป็นผลงานเมียผู้ใหญ่บ้านนี่คือผลงานเมียผู้ใหญ่ บ้าน
ถอยถอย เอาสักหน่อยโอ้จักโทรศัพท์เบอร์โพส เพราะว่าถ้าเขาโจมขึ้นโพส กรุณาเติมเงินหน่อยครับเติมเงินหน่อยครับ นี่ถอย
กองรับบริจาคนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ด้านนอกเชิญด้านในแป๊บหนึ่งได้ไหมคะให้เกียรติเพื่อนหน่อยให้เกียรติเพื่อนหน่อย